หลังพิธีการทุบคอกเป็นสัญลักษณ์การรื้อทัณฑสถานหญิงบนพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่กลางเมืองเจียงใหม่ และมีมติคณะรัฐมนตรีให้สร้างพุทธมณฑลเจียงใหม่ขึ้น กลุ่มประชาชนเจียงใหม่ได้ยื่นเปิดสภาพลเมืองเพื่อฟังเสียงความต้องการและข้อเสนอจากคนเจียงใหม่ เพราะพื้นที่นี้อยู่ใจกลางเมืองและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ นอกจากนั้นการกำหนดรูปแบบการก่อสร้างมาจากรัฐบาลกลาง คนที่นี่มองว่าอาจจะบ่ใช่วิธีการที่เหมาะสม
ศาสตร์โบราณคดีประเด็นความชอบด้วยกฎหมายประเด็นของการมีส่วนร่วม ยังมีปัญหาอยู่ การที่เสนอญัตติในวันนี้ไม่ได้หมายความว่าผมจะเสนอญัตติเพื่อจะค้านค้านเหมือนคนป่าค้านคนนี้บอกใจนะครับการเสนอเสนอเสนอญัตตินี้เพื่ออยากรู้ว่ากำลังเนี่ยอะไรอย่างและจะเนี่ยอะไรอย่าง
ประชาชนมีส่วนร่วมแล้วก็สามารถตรวจสอบได้นะคะ
ในสภาพลเมือง คณะทำงานและนักวิชาการ ได้ให้ข้อมูลความสำคัญของพื้นที่ และเปิดโอกาสให้ประชาชนเสนอความเห็น ส่วนใหญ่ก็เห็นว่าพื้นที่ใจกลางเมือง มีประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ ก่อตั้งเมืองเจียงใหม่หลายยุคหลายสมัย จึงควรขุดค้นพิสูจน์ทางโบราณคดี ก่อนที่จะตัดสินใจใช้ประโยชน์จากพื้นที่ให้เหมาะสม เช่น ลานอเนกประสงค์ พิพิธภัณฑ์ ส่วนพุทธมณฑลนั้น คนส่วนใหญ่มาหันโตย
เราควรจะต้องศึกษาก่อนค้นค้นทางประวัติศาสตร์กันว่า ฐานราก ของอาคารที่อยู่ในพื้นที่นี้เป็นอย่างไร
ฉวยโอกาสนี้ในการที่จะทำกระตุ้นให้ละอ่อนเชียงใหม่เนี่ยเกิดความตระหนักรู้ ในความเป็น
รองผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะตัวแทนจากภาครัฐ มาร่วมกับสภาพลเมืองวันนี้ บอกว่าจังหวัดได้ตั้งคณะกรรมการดูแล และจะรับฟังแนวคิดที่หลากหลายจากทุกฝ่าย ขณะที่ภาคประชาชนสรุปว่า มติสร้างพุทธมณฑลยังไม่มีการสอบถามความเห็น หรือความต้องการที่แท้จริงจากท้องถิ่น หากยังดำเนินการโดยบ่รับฟังข้อเสนอของประชาชน ผู้เสนอวาระก็จะยื่นฟ้องศาลปกครองและแจ้งความ
กลุ่มหนึ่งก็อู้อย่างหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็อู้อย่างหนึ่งแต่ถ้ายังเปิ้นยังดำเนินการอยู่ อ่าก็เหมือนปีตกลงในกลุ่มว่าเราคงจะต้องเปิ้งศาลปกครอง คำสั่งอะไรอย่างก็จ้างเถอะถ้าถ้าประชาชนบอกให้ได้เตื้ออ่ะ มันก็มาน่าที่จะเดินเดินเดินหน้าต่อนะเจ้า
บอกว่าจะยังบ่มีบทสรุปของการจัดการพื้นที่ในเขตประวัติศาสตร์เมืองเก่าของเชียงใหม่นี้ว่าจะเป็นอย่างไร แต่วาระนี้ได้กลายเป็นประเด็นร่วมและมีข้อเสนอของภาคประชาชนคนท้องถิ่น ได้แสดงออกถึงความพยายาม ดูแลจัดการพื้นที่ของตัวเก่าเพื่อสอดคล้องกับความต้องการของคนในพื้นที่ ซึ่งบ่ใช่แค่เพียงภาครัฐจะสามารถใช้อำนาจออกมติได้เองอีกต่อไป นักข่าวพลเมือง คนเมืองมีเดีย จังหวัดเชียงใหม่ รายงาน